สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ สบายดีไหมคะ อลิสาสบายดีนะคะ วันนี้นะคะ อลิสามีอะไรจะมานำเสนอ ตะดานตะดาน อันนี้นี่เองนะคะ ก็คือ มีเรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ ไปบ้านไหนนะคะ ทุกคนก็บอก อลิสาร้องเพลงนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้เราต้องตะโกนเสียงดังๆ เราก็เลยคิด ตะดานหาตัวช่วยมานะคะ ก็คือหาไมโครโฟนเองค่ะเราจะได้แบบว่าร้องเพลงแบบเต็มที่แล้วก็ลงทุนนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ก็ก็คือไม่ใช่เป็นนักร้องแล้วเสียงก็ไม่ดี แต่ว่าเราเน้นความสนุกในเพื่อนๆของเราใน YouTube เนาะแล้วก็เผื่อบางครั้งเราอาจจะมีไลฟ์สดนู่นนี่นั่นติ๊งต้องติ๊งต้องบ้านเพื่อนนะคะ เดี๋ยวอลิสาจะมาเฉลยกันนะคะ โอ้แล้วแล้วแล้วโอ้ยไม่ใช่นะคะ ต้องเปิดในกล่องค่ะ นี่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 นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของเพิ่งมาส่งเลยนะคะ รุ่นนี้ก็ไม่รู้นะคะ ไม่มีความรู้เรื่องใหม่นะว่า รุ่นไหนดีเสียงดีรุ่นไหนอ่าเป็นยังไงก็คืออลิสาบอกไม่ได้นะคะ ว่าดีไม่ดีนะคะ เพราะว่า ครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยคิดจะร้องเพลง แต่พอมาทำ YouTube มาทำตรงนี้มันสนุกนะคะ เวลาเราไปเที่ยวไปร้องเพลงอะไรบ้านเพื่อนอ่ะ มันดีนะคะ รู้สึกว่า ดีมากๆค่ะโอ้ยยอนี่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 เขามีแบบ คิว อาร์ code ให้ดูเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็ นี่เฉลยค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ นี่ ที่อลิสาสั่งมานะคะอ่าไม่ถึงหนึ่งหมื่นค่ะ ไม่ถึงนะคะ ก็ สั่ง Amazon มานะคะ Amazon เมื่อกี้อ่าเราแกะออกนะ เพราะมันมีที่อยู่นะคะ ก็สั่งในอ่าแอป Amazon มา อันนี้ก็สามารถเอาติดกับหนีบกับโต๊ะ หรือว่ามีขาตั้งนะคะ มีที่เสียบแบตเสียบโทรศัพท์เสียบไมค์เสียบกับคอมเนาะ เสียบกับคอมนะคะ ตัวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะ ก็ มีอะไรบ้างนะคะ ข้างในก็ท่านๆอันนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรอย่างเนี่ย ว้าวว้าอุ้ยไม่อุ้ยไม่อุ้ยไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นแบบว่ากลองเสียงเราอะไรอย่างนี้ป่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เดี๋ยวใส่นี้ไว้ก่อน ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะลอง ถ้าไลฟ์สดนะคะ จะจะลองใช้ดูนะคะ แล้วเขาก็มีอันนี้เอามาทำอะไรคะโปะหน้าอุ้ยไม่ใช่โปะ อันนี้โฟมเขากันแตกนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้เขาบอกว่าเอาไว้ หนีบแล้วก็ยึดยึดกับโต๊ะนะคะ เขาจะมี คิว อาร์ code ให้ดูด้วยนะคะ ท่านทานอันนี้นะคะ อันนี้คือข้างในกล่องนะคะ มีอะไรคะ มีไม้มีขาตั้งนะคะ มีอันนี้ไม้ อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใส่ค่ะ ก็มีแบบนี้นะ ใส่ยังไงไม่รู้นะคะ เดี๋ยว เราดูข้างหน้านะคะ ว่าทำยังไง เดี๋ยวรอไลฟ์สดไลฟ์ร้องเพลงเนาะ ก็ ในนี้นะคะมีสายนะคะ ฟานมีสายแล้วก็มีอันนี้ที่ ครอบปากโอ้ยไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นที่ใส่อันนี้ปะคะ น่าจะใช่นะ มันน่าดีมากเลยอะว้าวว้าวว้าว <laughs> ตื่นเต้น <laughs> นี่ อันนี้เขาใส่อย่างนี้นะคะ ถุงนะคะ ใส่ น่าจะนะ กันน้ำลาย อุ้ย <laughs> เอ้ยดีนะคะ เนี่ยซักได้นะ จะไปซักได้นะ แล้วก็อันนี้น่าจะใส่อย่างนี้ แล้วก็เราก็แบบลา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  <laughs> นะคะ แล้วก็มี อันนี้เอามาไว้ทำอะไรเนาะ ดัดขนตาโอ้ยไม่ใช่นะคะ <laughs> เอาเขามาไว้ติดกับโต๊ะหรือก็ติดกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่ไว้กล่องที่เดิมก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูคู่มือเขาก่อนนะว่าเขาใช้ยังไงนะคะ เรายังไม่ได้ดูคู่มือนะ เราต้องเอาเสียบไว้ที่เดิม <laughs> ไม่อย่างนั้นนะเราก็จะไม่รู้ว่าเขาใส่ตรงไหน ต้องไปดูคู่มือนะเลยเอาออกกันนะคะ โอ้ยดีงามอะหนักมากเลยอันเนี้ย ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะคะ ต้องไปดูก่อนนะ ก็อันนี้เขาก็ใส่อันนี้ไว้นะคะ ใส่สายไฟนะ นะอ่ะอ่ะมีอีกอันหนึ่งนะ ใหญ่มากทุกคน อะไรเนาะ <laughs> ไอ้ก็ที่เป็นที่ขาตั้งของเขาเนี่ยนะคะ เอาแบบ เอามาแบบว่าลาลาอุ้ยกลับด้านหรือเปล่าเนาะ ถูกไหมนะ โอ้ถูกแล้วแหละ <laughs> โอ้ยอาริสา เอาทีนี้ก็เก็บไม่เป็นอีก <laughs> นี่นะคะ มันก็เป็นแบบนี้นะคะ เออ นะ ดีงามนะคะ ดีงามนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ดีหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ เอาเก็บยังไงเนาะ เดี๋ยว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  <laughs> อึ๊บ นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ อันนี้ไปทำอะไรเนาะ มันเป็นยังไง อ่า นี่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 ทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นฐานไมค์ค่ะ ฐานของไมค์ ใช่เนาะ ฐานแบบนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็อันนี้เอาไว้บังแบบว่า มันมีเสียงหายใจค่ะ <laughs> อันนี้นะ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้ละไอพี่แผ่นเมื่อกี้ ทุกคนเราต้องหัดเป็นนักร้องนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ่ะรู้ละ รู้ละ นี่ไง อันเนี้ยมันไว้บังเวลาเราหายใจใช่ไหม เวลาไมค์ ไมค์โดยตรงมาแบบ <laughs> ถ้ามีอันนี้มาบังใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ยินหายใจใช่ไหม โอ้ยโน <laughs> คลิปนี้ก็ ไม่เชิงว่ารีวิว เพราะว่าไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ในนี้เลยนะคะ แต่ก็อยากจะลองสั่งมา <laughs> ก็ลองใช้ดูนะคะทุกคน กระบังลมนะ <laughs> อุ้ยขำอยู่คนเดียวทุกคนขำไหมคะ ขำก็ไอ้นี่ รีวิว ใช่ไหมนะคะโอเคนะคะ หยุดขำค่ะทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะคะฮู นะคะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาวิธีใช้อันนี้กันโอเคไหมคะคลิปนี้เราก็มาเปิดกล่องแล้วก็ให้ดูว่าเราสั่งอะไรมานะคะก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกการดูแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ยังไม่เป็นเพื่อนอาริสานะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะข้างบนสุดเลยดิ้ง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 นะคะข้างบนสุดจะได้ไม่พลาดคลิปของอาริสาเด้งขึ้นมาก็ต้องมาดูกันนะคะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีบ้างนะคะแต่ก็พยายามค่ะเท่าที่ เอฟ ซี ทุกท่านขอมานะคะให้ทำอะไรแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้อาริสาด้วยนะคะก็ love you เพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาอาจจะมีคลิปวิธีการทำอันนี้นะคะโอเคก็ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย